อืมอืมอืม โย่ไอ้น้องรักก็ เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเองบีก็นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Roblox อีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Ghost Untitled Boxing Game นะครับผมซึ่ง map นี้เป็น map แนวต่อยมวยนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าผมพูดอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเล่นให้ดูแล้วกันอะซึ่งแบบนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วนะครับผมสามครั้งแล้วก็ชนะสามครั้งแต่มันขึ้นว่าชนะหนึ่งครั้งนะผมไม่เชื่อก็ดูจากสถิติ สถิติก็ได้นะผมผมเล่นสิบหกเกมนะผมชนะก็ชนะเยอะแล้วก็กดอันนี้ซื้อของนะผมซึ่งเอิมเวลาเราชนะเนี่ยเราจะได้เงินมานะผมซึ่งเราสามารถเอาเงินเนี่ยมาสามารถช้อปปิ้งได้มีซื้อมีนวมบ้างสีต่างๆนานาบ้างก็คือเรามี skill ด้วย skill นี่คือแบบเวลาน่าจะเป็นเอิมสีหรือเอฟเฟกต์ของนวมประมาณนั้นมั้งไม่แน่ใจ หรือไม่ก็แบบซื้อเอฟเฟกต์แบบเท้าซื้อ skill ถาวรมานะประมาณนั้นไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ตามนั้นมา เผื่อพูดไม่เห็นภาพนะผมเดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวหาคู่ต่อยด้วยกันแบบนี้มีแต่คนโหดด้วยวะ ขอแบบคนแบบฝีมือพอๆหน่อยเล่นแบบไม่เยอะมากอะ สังเกตง่ายๆนะผมว่าใคร สถิติหรือแต้มเยอะนะผมดูจากบนหัวก็ได้นะผมปกติถ้าแบบคนมือใหม่แล้วจะเขียนเขาว่านักมวยนะแต่ไอ้พวกไหนที่มันมันโหดตึงเปี้ยเนี่ยมันก็ด้านบนมันก็จะมีเปลี่ยนชื่อนะทั้งแบบอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงน่าจะเกิดจากการเล่นจัดอันดับนะผมซึ่งการจัดอันดับนี่น่าจะเล่นสี่สิบเกมขึ้นไปประมาณนั้นผมไม่แน่ใจนะผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนี้ไม่ค่อยเล่นบ่อยด้วย แล้วก็เออไม่มีใครให้เล่นด้วยตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเซิร์ฟนะผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่ประหยัดเวลาเดี๋ยวขอตัดไปเลยไปเลย let's go โอเคตัดมาน้องรักโอเคมาเราได้คู่ซ้อมแล้วก็คือไอ้หมอนี่นั่นเอง เราจะมาต่อยกับมันนะครับผมเราจะมาต่อยกับเขาผู้นี้ เอาเฮ้ยกูกดก่อนกูยังไม่ได้เลยคืออะไรครับ อ้าวเฮ้ยกูเจอเจอแย่งคู่ซ้อมเฉย อืมเราต้องรอใช่ไหม อืมพีจี มามาเราไปกันดีกว่า เราได้คู่ซ้อมแล้วก็คือ อาร์ ไอ พี จะเล่นด้วยปะมาพร้อม พร้อมสนพร้อมต่อยนะเกมนี้ พร้อมแล้วซึ่งผมก็เล่นก็ไม่เล่นสิบหกเกมถือว่าบ่อยไหมก็ไม่บ่อยหรอกมั้ง <laughs> สิบหกเกมยังไม่พอรู้เออ skill พื้นฐานเลยนะก็อ่ะเดี๋ยวแบบเออผมอันนี้คือ skill ที่เวลาต่อยผมรู้บางส่วนนะผมก็เวลาต่อยเนี่ยผมแนะนำว่าต่อยแล้วก็ดู stamina ด้านบนนะผม stamina ก็คือเออหลอดสีฟ้านะผมส่วนเลือดก็เป็นหลอดสีแดงนะเวลาเราสังเกตนะผมก็คือแบบถ้าศัตรูเปิดก่อนนะผมเราก็ต่อยลดเกราะไปก่อนนะถ้าก็ต่อยหมัดหนักเนี่ยจะมี damage สูงนะผมเวลาไม่กดเกราะนี่ต่อยต่อยหมัดธรรมดาสองครั้งให้แบบมี stamina สามสี่ส่วนสี่ส่วนหนึ่งส่วนสี่นะผมหนึ่งส่วนสี่ของ stamina นะ แนะนำนะผมเพราะว่าเออถ้ามีหนึ่งส่วนสี่เนี่ยจะสามารถ dash ออกได้สองครั้งประมาณนี้ นะผมก็ถ้าไม่เห็นภาพเดี๋ยวทำให้ดูนะผม เราจะไม่เข้าไปก่อนนะผมนี่หลบหลังต่อยถ้าต่อยด้านหลังจะได้เปรียบนะครับนี่เนี่ยเหลือสามส่วนสี่นี่เราก็จะสามารถ dash ออกได้นะผมประมาณนี้ แต่อันนี้ผิดพลาดนะผิดพลาดทางเทคนิคไอ้นี่มันใส่เอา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  stamina หมดวัยรุ่น เอามาค่อยๆถอยก่อนแล้วจะเดินออกก็ได้นะผมแล้วแต่ที่ถนัดเลยแนะนำนะผมถ้าต่อยด้านหลังอาจจะได้เปรียบกว่านะแต่แบบมันจะไปยากสักนิดหนึ่งนะผมด้านหลัง จะจะใช้ได้ตอนที่แบบศัตรูกด skill รัวเกินไปนะเวลากดคำว่าแสงเนี่ยเร็วเกินไปหรือว่าเอาง่ายๆคือต่อยต่อยหมัดเบาแต่เร็วแค่นั้นแหละ อ่าคู่นี้เนี่ยปะต่อยเร็วเร็วก็จริงแต่แบบเวลามันตั้งรับมันตั้งรับเสียเปรียบนะผมนี่นะผม เวลาคนเปิดเนี่ยก็ก็ได้ได้เปรียบนะผมได้เปรียบตอนต้นนะผมส่วนตอนปลายก็จะเสียเปรียบนะเพราะว่า stamina หมดง่ายมากเลยนะต่อยแป๊บๆเนี่ย stamina ก็จะหมดละแล้วเน็ตตอนนี้กากมากเลยด้วยผมก็จะเล่นอีกสักประมาณ สามสี่ เกมนะผมพอแบบพอแบบเล่นแบบพอหอมปากหอมคอนะประมาณนั้น stun เหนือวัยรุ่นโอ้ยไอ้นี่มันใส่เอาไฟเอาเลยวะ ค่อยๆถอยตั้งหลักก่อนมา เดี๋ยวค่อยสวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยไอ้นี่โอ้โห เค โอ เรียบร้อยน็อกเอาท์นะผมเออเราอธิบายเอาง่ายๆคือถ้าเราน็อกเอาท์เกินสามครั้งนะผมก็เราจะแพ้นะผมก็คือน็อกเอาท์ได้แค่สองครั้งประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผม มาเราจะมาเล่นแบบเล่น โอ้ยไอ้นี่ทำไมมัน dash ก่อนมันได้เปรียบวะ อะไรนักหนีนักหนาเริ่มรำคาญละอุ้ยไม่น่าใช้ uppercut เลยโอ้โหเก็บไว้ใช้รอบหน้าดีกว่าถอยโอ้ย dash มานี่ปะประมาณนี้ dash ออกได้หนึ่งครั้ง dash เข้าโอ้ย ต่อย ต่อยธรรมดาบ่อยเหรออืมต่อยธรรมดาบ้าง เฮ้ยแต่เปอร์เซ็นต์การกด ulti นะผมก็สามารถใช้ได้แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กด อีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กดต่อได้ผมก็มันเลยแหละเกมเนี้ย เจอกูไม่โดนโอ้โหหลบหลังไม่ได้อีกจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โหวัยรุ่นอะไรวัยรุ่นโอ้ยโอ้ย stun อย่ากด stamina หมดนะผมแนะนำอันนี้แนะนำเลยหลบต่อย ulti ต่อโอ้โหว้าวอีกแล้ว เข้าต่อเลยต่อยป๊อปป๊อปป๊อป dash ออกมามาค่อยๆพัก stamina อ้าว ulti วืดวัยรุ่นอ้าวเฮ้ย ulti วืดมันเปรี้ยวต่อเลยวะ กาด กัดนำเหมอวัยรุ่นกัดนำเหมอกัดนำเหมอกัดนำเหมอโอ้ยโอ้ยเก็บมันเออ stamina หมดชิบหายแล้วรอรอนะผมรอเขา dash charge นะผมนี่ dash charge บ่อยบ่อยมากไม่ดี โอ้ย โอ้ยเลือดหมดชิบหายแล้วอุ้ยน็อกสองรอบแล้วครั้งสุดท้ายน็อกอีกรอบก็คือเราแพ้เลยเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันแปลกๆวะมึงเล่นกีตาร์ดิเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไว้ชีวิตกูก่อนเพื่อนเดี๋ยวว่าเราค่อยซัดเบี่ยงอีกรอบไอ้นี่มันเล่นบ่อยหรือเปล่าหรือว่าไงอ่ะ หรือว่ามันสุ่มแต่ perk ดีเกิน เราจะเปลี่ยน step การเล่นนะครับผมเข้าออกเข้าออกเข้าแล้วก็ออก เล่นเข้าออก แดชสองรอบ เข้าต่อยออกมาเพื่อเป็นการลดเลือดศัตรูนะครับผมมาพร้อมผมจะพร้อม combo นะเล่นเคยเล่นจอยเกมอยู่สักประมาณสามรอบพอจำแบบวิธีการเล่นต่อยแบบ combo ในเกมแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้แบบ combo เดียวกันหรือเปล่านะมันเกมมันคล้ายๆกันนะผม แดดซ้าย ต่อยหมัด ตับตับตับ stamina ulti ต่อปั๊บเฮ้ยเฮ้ย combo เดียวกันใช่กันได้เฮียเฮ้ยเกมจอยเกมจอยคล้ายๆเลยครับ combo คล้ายๆกันเลย แล้วก็ต่อยหมัดหนักอีกรอบต่อยรัวๆน็อกเฮ้ย <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา combo ในเกมเก่าในจอยเกมน่าจะปิดไปแล้วนะผมชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้มันเป็นเกมที่แบบเป็นเกมแนวต่อยมวยเหมือนกันเลยแต่เป็นแบบมันจะมีหลายตัวละครให้เอามาสู้กันนะผมมันมีแบบ skill พิเศษแบบมีแบบทั้งใช้ปืนทั้งใช้อะไรบ้างตื่นตื่นตีนังเยอะมากเลยนะผมตอนนั้นตอนนี้รอ stamina รีครับตอนนี้ ไอ้นี่ใส่อย่างเดียวไม่รู้เลยกดโล่ครับแต่แต่ในเกมนั้นจะไม่มีให้เรากดโล่นะผมก็คือมีแบบ เออน่าจะมีนะถ้าจำไม่ผิดก็มันจะเป็นการเอิ่มการเอามือสองข้างป้องกันนะผมก็คือการกันหน้าแบบการแบบเอาอธิบายไงดีเอาเอามือแบบเอาเอาแขนเอาแขนกันด้านหน้าสองสองแขนเนี่ย อะไรเข้าหลัง โอ้ยแดดออกมาก่อน อืมมา อัดหน้ารัวๆถอยก่อนมา เห็นหลอดด้านบนไหมครับผมถ้ามันเป็นแบบสีแดงอ่อนๆนะผมแนะนำให้แบบต่อยต่อยต่อยหมัดหนักหนึ่งหมัดนะผมแล้วเลือดจะหยุดรีนะผมแบบหลอดแดงๆเข้มนั่นก็จะหายไปเลย เอาง่ายๆคือเป็นแบบเหมือนเออ เหมือนเหมือนเลือดสำรองนะผมแบบเหมือนแบบเรากระอักเลือดแล้วแบบดูเราก็เอาเลือดไอ้ที่มันกระอักออกมาไอ้สำลักออกมาเนี่ยเอาไปซื้อคืนร่างกายนะผม โอ้ยมานาหมดชิบหายแล้วเมื่อกี้มันซัดต่อในผมแตกเลยนะ อัดหน้าไปหนึ่งต่อยสองรอบต่อยถอยหลังครับ รอรอใช้ stamina stamina ใช้ใช้มากกว่านี้เออ stamina ulti หมดอดต่อเลยครับ โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ดีนะไม่ไออันนั้นอะไม่ไม่น็อกก่อนเว้ย โลโลต่อยหน้าครับหน้าแหกไปเลย เค โอ โอ้โหสู้ไอ้นี่มันจัดเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปหาคู่ต่อสู้เพิ่มเติมนะตอนนี้มาเราสู้คนอื่นบ้างดีกว่าสู้กับคนเดิมมันไม่ค่อยมันมือสักหน่อย มาวัยรุ่นมาเรามาสู้กันดีกว่าเอ้ยผิดผิดใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น ใจเย็นใจเย็นเราไม่สู้นอกสนามหรอกเราต้องสู้กันในสนามดิ เป็นคู่ต่อสู้นะผมเราจะไม่เอาคู่ต่อสู้เดิมนะตอนนี้ มาเลยวัยรุ่น อะ <laughs> คนเทพเวียดคนกากชิบหายแล้วเพื่อนลาก่อน เจอกันเมื่อชาติต้องการเพื่อนโอ้โหไปแล้วหนึ่งนะผมไอ้ส่วนไอ้นี่เอิมเฮ้ยมาคนเดิมมาเรามาฟัดเหวี่ยงกันอีกรอบมาเพื่อน รอบแก้มือของนายได้มาถึงแล้วมาเลยเพื่อน รอบแก้มือของนายได้มาถึงแล้วจังหวะนี้ซัดไม่พักนะผมต่อยหลังต่อยสองรอบถอยออกมานะผมประมาณนี้คอมโบ ถ้าเทคนิคเกมเก่าได้ใช้ได้ผมก็ได้เปรียบดีอะพูดตรงๆเทคนิคเกมเก่าได้มันก็ได้เปรียบดีเออ มาดีวัยรุ่นอ้าวแดบหลังง่ายๆนะผมแดดเข้าแดดเข้าหน้าแดดถอยหลัง โอ้ยต่อยไม่โดนระยะมันไม่ถึง แดดเข้าหน้าปะต่อยสองรอบปะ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 มากกว่าสองรอบที่รู้เมื่อกี้สี่รอบจำได้เลยเมื่อกี้ก็คือหนึ่งครั้งสองออกมาสองรอบมาดีวัยรุ่น เฮ้ยเอ้ยคอมมันมันใช้ได้จริงนะคอมโบเนี่ยแต่ข้อเสียคือเราจะใช้ต่อเนื่องไม่ได้นะผมเพราะว่าศัตรูอาจจะจับทางได้ แต่นี่น่าจะไม่รู้นะ มาดีต่อยเยอะเกินรอบแรกถอยก่อน เข้าหลังต่อยหน้าเรียบร้อยน็อกเอาท์โอ้ยเทคนิคเกมเก่าใช้ได้มันก็ขนมเลยนะครับ เอาเฮ้ยใจเย็น เอ้า มันออกเกมหนีผมอะโอ้โห ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยกูไม่ได้โกง มาเล่นกับกูก่อน เฮ้ย ผมจะผมควรหยุดใช่ไหมเนี่ยหยุดใช้สเต็ปเกมเกมเก่ามาเล่นเนี่ยต้องหยุดใช่ไหม มันน่าเกลียดหรือเปล่า มาสู้สาสามารถสู้กับพวกเทพๆได้หรือเปล่าอันนี้เริ่มสงสัยแล้วมาอันนี้ก็คือ stack เขามากกว่าผมนะดูจากถุงมือก็รู้เลยอะมาดูกันว่าแบบเขาเขาจะมีชั้นเชิงไงบ้างเราจะก๊อปชั้นเชิงเข้ามานะผม มาดิเดินรอบๆโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่รู้ทันนะโอ้ยโอ้ยหลบก่อนโล มารอรอเลือดเลี้ยว ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้เขาเขาน่าจะเล่นเป็นนะผมเขากดเขากดไม่ต่อยบ่อยนะผมกดต่อยเหมือนเป็นการ warm up มือนะต่อยอัดหน้า สองรอบอุ้ยอุ้ย stamina เก็บหมด เข้าหน้าปะ โล อืมไอโอ้โหแสบมากไอ้นี่เล่นเป็น สู้กับคนเล่นเป็นมันลำบากแสนเข็ญซะจริง อ่ะเดี๋ยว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 วัยรุ่นเมื่อกี้คืออะไร ถอย เข้าออกนะครับผมอุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันสวนถูกจังหวะว่ะไอ้นี่มันสวนถูกจังหวะโคตรสู้ไม่ได้เนี่ย สวนถูกจังหวะนะผมแล้วก็หลบได้ด้วยอ่ะพูดตรงๆหลบหลบทำไมผมหลบไม่ได้บ้างโอ้โห ทำไมได้หลบไม่ได้บ้างไม่เข้าใจนะตอนนี้จังหวะนี้มาเราน็อกเอาหนึ่งนะผมต้องสู้ให้ได้จังหวะนี้ได้พอเลือกพอรู้ step คร่าวๆนะผมก็คือการเขา เขาต่อยก็คือเขาเขาแบบหลบแล้วก็หันหมัด เขาใส่เลยพูดตรงๆก็คือ หลบได้หลบนะผมก็คือใส่ใส่ก็คือใส่นะผมก็คือคู่ต่อสู้แบบ stamina หมดเมื่อไหร่เข้าออกออกนะ stamina เขาหมดปุ๊บเขาก็จะออกประมาณนั้น เอาดิ stamina หมดขอก๊อป step หน่อย ก๊อป step ใช้เหมือนกันนะผม แต่เขาโล่เป็นลบ อุ้ยหลบเหมือนกัน บัตรหนักไปเลยครับ supercut เอออย่างน้อยก็ต่อยโดนสักหมัด ถ้าชนะได้สักหนึ่งรอบนี่ผมก็พอใจแล้วรู้สึกอันนี้ก็เก่งนะผมเก่งมากๆเลยด้วย มาดิวัยรุ่น ฟบฟบ โอ้ยหมดแรง stamina หมด ลำบากครับผม stamina หมดเหมือนกันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ค่อยๆหลบไปนะผมตอนนี้ stamina รี ต่อยหน้าไปโอ้ยโลเมื่อกี้ผมต้องเป็นคนต่อยได้ดิทำไมเขาต่อยโดนผมอะมันคืออะไรอะเริ่มสงสัยนะเมื่อกี้เป็นคนต่อยก่อนแต่เสียแต่โดนสวนมันหมายความว่ายังไง โอเคเทคนิคเกมนี่น่าจะไปใช้ได้แล้วเราเราต้องเล่น combo เดซึกซึกเทคนิคเกมเดิมละ เข้าออกเข้าออก ฟอบโอ้ยโลมา บล็อกต่อยหลัง ขยับขยับขยับข้างโอ้ย โล่ครับบล็อกต่อยปะต่อยรัวๆวันจังหวะนี้ปั๊บ โอ้ยไม่ดูแรงไม่ดูแรงโทษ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 โอ้โหยอย่าไปรุ่น สับสับ ปอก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 มัดโอ้ยไม่ดูแรงอีกแล้วเราต้องดูแรงด้วยนะจังหวะนี้ ไอ้นี่อะไรวัยรุ่นปะเรียบร้อยชนะได้หนึ่งรอบ ประเด็นเขาเก็บคอมโบไว้ปิดฉากผมหรือเปล่านะน่าจะประมาณนั้น หลบ <laughs> อ๋อง่ายคือเขารอผมต่อยก่อนนะผมแล้วเขาก็จะสวนนะเพราะว่า อืมสวนกลับบ้าง โล โอ้ยอันจังหวะนี้หลบได้จังหวะนี้สวนกลับอุ้ยไม่รู้สเต็ปแรงตัวเองแล้ว โลจังหวะนี้มือโปร วี เอส ผู้ใช้คอมโบเดิมของเกมเก่า ปังอุ้ย uppercut มันกดโล่พอดี อุ้ยโล่ต่อเลยครับผมน็อกสองรอบแล้วจำได้ต่อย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 ถอย หลบ อุ้ย โอ้ยแรงหมดอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยต่อยไม่โดน ฟุบฟุบอืมอุ้ยตุ๊บฟุบฟุบ ฟับโอ้ยโอ้ยเดินถอยหลังกันจังหวะนี้ค่อยๆเดินนะ ฟุบหลบเอาคันเบ้าจังหวะนี้ต่อยหน้าโร่โร่โร่ โอ้ยแรงหมดแรงหมดใจเย็นลูกพี่ โอ้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเกม อุ้ยอุ้ยไม่น่าตั้งรับเลยถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนตอนนี้อุ้ยสู้ไม่ได้อย่างวันนี้เราแพ้แน่นอนรับประกันเลยเกมเนี้ยฟุบโอ้ย โอ้ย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 ใจเย็นลูกพี่เราค่อยๆคุยกันนะครับ อุ้ย ถอยกันต่อยถอยต่อยถอย ไม่โดนสวนคืนบ้าง เฮ้ยเกาะจะแตก สวนต้นเกาะโอ้ย โอเคโอ้โอ้ยน็อกยังไม่พอสองรอบเลยโคตรรับไม่ได้มามาอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันหาใครอีกสักคนแล้วกันเกมนี้แบบน่าจะนานพอสมควรนะผมหนึ่งเกมที่แบบน่าจะประมาณสิบห้านาทีแหละไม่ถึงสิบห้าหรอกหนึ่งเกมน่าจะประมาณเจ็ดนาทีได้นะผม เดาๆดูนะอันนี้เดานะไม่แบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วมันก็ไม่มีใครให้ผมต่อยเลยไงเขาแบบคนธรรมดาแล้วกันแบบไม่ได้แบบคนมึงเก่งกาจเวอร์อันไอ้นี่ก็ธรรมดามา มาเลยธรรมดา vs ธรรมดาธรรมดา vs คนที่แบบพอรู้ step เกม คนกาก vs คนคนพอรู้นะผมผมก็คือคนกากนะผม รู้รู้นะเนี่ยเรา เข้าหน้าตรงๆต่อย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 ถอย combo เกียน dash dash บ่อยไม่ดีนะพูดตรงๆนะถ้า dash เยอะเกินไป stamina จะหมดง่ายนะผม พยายามอย่า dash ชาร์จนะผมรู้สึกว่าแบบมันเปลืองแรงนะผมเวลาต่อยเนี่ยมันจะต่อยได้น้อยนะนี่ต่อย ต่อยหน้าไปหนึ่งทีต่อยสองรอบต่อยออก ชาร์จต่อยหน้าต่อยรัวๆต่อยหน้าอีกหนึ่งที stack หมดโล่ครับ มาเลยวัยรุ่น หลบต่อยอัดหน้าโอ้ย stamina หมด ชาร์จเลยโล่จะแตกอย่างเงี้ยชาร์จเลยครับโล่จะแตกโล่จะแตกชาร์จเลยชอบเลยครับคนที่พอไม่รู้ step เกมเงี้ยรู้สึกแบบเล่นสบายนะผมเล่นคนที่แบบไม่ค่อยรู้อะไรมากนะผมรู้สึกแบบไม่ได้พยายามรังแกนะผมรู้สึกว่าแบบมันแบบพอสูสีนะไอคนที่แบบมันเล่นโคตรเทพโคตร god เนี่ยมันมาสู้กันมันโคตรไม่สูสีเลยเว้ยอันนี้ผมก็แค่แบบรู้รู้ข้อมูลเบื้องต้นเองนะพูดตรงๆเฮ้ยใจเย็น โอ้ยเคนมันหนักกว่าไอคนเมื่อกี้อีกโอ้โห มันหนักกว่าไอคนแบบคนสองไอ ตามกูเกมเมื่อกี้นะไอ้นี่มันหนักสุดๆไปเลยไอโอ้โห skill โอ้ยมันหนัก อะไรวัยรุ่นไอ้นี่กดโล่เป็นอีโอ เข้าหลัง รอรอรอโรแตกนะถ้ากดโล่อะ โอ้เป็นไรกันมึงต่อยจบยกกันหน่อยดิเออต่อยจบยกกันหน่อย กดออกอยู่ได้ มึงไม่กดไลค์ปิดคลิปไปนะเว้ย หาคนต่อยมวยสักรอบก่อนมา <laughs> เฮ้ยเร็ว เฮ้ยมาอยากเล่นต่อยมวยวะเอามามามาเรามาต่อยมวยกันดีกว่าวัยรุ่น มามาต่อยมามาต่อยกันเลย นวมทำอะไรได้ มาเรามาต่อยกันเลยวัยรุ่น มา ต่อยนอกสนามก็ได้มาเลย มาเลยวัยรุ่นต่อยวะ ต่อยวะเนี่ย โอ้ยรันทดจัดตอนเนี้ยไม่มีใครต่อยด้วยเหงาสุดๆหาใครต่อยด้วยแบบ โอเคกูปิดคลิปเลย <laughs> ไม่อยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มันมีแต่พวกเถื่อนๆ มันมีใครเล่นด้วยปะเนี่ยอันนี้หมัดสีอะไรอ่ะโอ้ไอ้เนี่ยน่ากลัว มาวัยรุ่นมาเลย มาแซบพอแล้วจังหวะนี้มามาเกมสุดท้ายน่าจะยี่สิบนาทีกว่าๆกินน้ำ สดชื่นหน่อยอุ้ยไอ้นี่มัน skill โกงอุ้ยเปิดขอบทองเอาอะไรไปสู้มึงหมัดโคตรหนักพูดตรงๆถ้ามันต่อยโดนอ่ะไอเนี้ยหมัดหนักมากเลยนะ ถ้าเล่น combo เป็นจริงอ่ะไอ้ skill เนี่ยมันเถื่อนมากเนี่ยต่อยโคตรรัว stamina ลดน้อยนะผม โอ้ยโลเลยครับ ได้เวลาเอาจริงละวัยรุ่นรอรอรอต่อยไม่โดนอีกโอ้โหรันทดจัด มาเดี๋ยวเล่น combo ตามเดิมครับผม เข้าหลังดีกว่าเน้นเน้นแดด เอามาต่อย ต่อยไม่โดนได้ไงคืออะไรครับ ต่อยไม่ โดนได้ไงเมื่อกี้ โอ้ยแดดเยอะต่อยต่อยน้อยต่อยได้น้อยเพื่อน โอ้ยโล่มาโล่ครับโล่ครับโล่ครับแรงหมดสวนดิครับโล่หมดสวน หลบหลบ อืมต่อยหน้า ถอยหลังโว้ยกระโดดได้ไงมึงกระโดดได้ไง มึงใครเนี่ย รัว ดีโอ อุ้ยแรงหมดชิบหายแล้วกดโล่ สวนได้ปะกด มาถ้ามันเล่น step แบบเนี้ยก็คือเข้าเข้าเข้าแล้วก็ออกเราได้ step มันมาแล้วพอจำ step ได้แล้วผมก็คือผมต่อยหนึ่งผมต่อยปุ๊บมันก็จะหนีแล้วมันก็จะเข้ามาต่อยต่อก็คือเอาง่ายๆคือทำให้กูเสียแรงฟรีแหละมา step มึงพอกูอ่านพอกูอ่านออกแล้ววัยรุ่น แรงหมดก็จะหนีใช่ปะแรงหมดก็จะหนีกูก็จะหนีอยู่เนี่ย แรงหมดก็จะหนีขอขอแบบขอก๊อป step บ้าง ต่อยหลัง อัปเปอร์คัตอ่า มาเลยไอ้น้อง อืม น็อกเอารอบสองไปเลยพิกาจูโอ้โหน็อกมา ขอให้จบรอบนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งจบอย่าพึ่งออกด้วยจะได้ปิดคลิปสักทีโอ้โหนานแล้วมา มาเลย ฟบหลบหลบ ป๊อปโอ้ยต่อยไม่โดน skill ไม่ถึงสาม ผมเล่น combo เดิมนะแปะ อันนี้พอรู้ step แล้วนะผมก็คือเขาเขาแรงเหลือ ต่ำต่ำกว่าที่ผมพูดนะผมก็คือแรงเขาต่ำกว่าแบบ สี่สี่ส่วนหนึ่งส่วนสี่นะผมที่ผมพูดไปอันนี้เขาแบบเล่นหม้อหมดหมดหลอดเลยนะผม โอ้โหมันต่อยผมน็อกหนึ่งรอบ จังหวะนี้ผมแบบน่าจะสวนยากแล้วครับผมเพราะว่าเขาต่อยน็อกหนึ่งรอบแล้วไอ้ ไอ้ ไอ้หลอดไอ้ ulti เขาจะมามาเร็วนะผมถ้าต่อยน็อกน็อกง่ายนะผม ต่อยหลังต่อยรัวๆด้านหน้าถอยหลัง เดี๋ยวรอ combo เดิมนะผมผมจะรอเออเขาเขาแดดเยอะๆก่อนผมจะใช้ combo เดิม combo เดิมอะไรล่ะเฮ้ยพูดดีๆดิเมื่อกี้แบบพูดตอนเหนื่อย <laughs> โทษที combo เดิมนะครับผมโอ้ยใจเย็นวัยรุ่น เขาอุ้ยอันนี้มันตั้งรับอย่างเดียวเลย ข้อดีของการตั้งรับก็คือมันหลบง่ายมันหลบได้แล้วก็สวนง่ายนะผมนี่ตั้งรับคืนบ้างต่อยรัวๆถอยหลัง ตั้งรับครับปะ ป๊อป ตั้งรับ อุ้ยอัปเปอร์คัตใส่โดนด้วยจังหวะนี้ท่าอะไรเนี่ยโอ้โหท่าต่อยรัวเลือดหายไปครึ่งเลยมามันต่อยอีกรอบหนึ่งแตกแน่นอนรับประกัน เฮ้ยไม่ตายเว้ย มาดีวัยรุ่นไม่ตายด้วยโอ้ยจะน็อกสองรอบแล้วถ้ามันมาไวไงบ๊อบบ๊อบ โอ้ย stamina หมดชิบหายกดโล่ครับ ถอยถอยถอยก่อนตอนนี้รอเลือดรีนะเราจะเข้าต่อเลย ป๊บป๊บ อืมอืมแตกผมแตกโอ้โห น็อกสองรอบไอ้นั่นเหลือรอบเดียวอะตอนนี้เปอร์เซ็นต์เหลือแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้ ฝั่งนู้นน่าจะเหลือสักประมาณเจ็ดสิบนะผมน่าจะเต็มแล้วแหละเพราะว่าต่อยน็อกสองรอบผมจะแพ้อย่างนั้นเหรอจะแพ้ไม่ได้อีกรอบเนี้ย ต้องเอาจริงเอาจังละ โอ้ยเน็ตกาก ขอ uppercut ตอนปิดฉากไป อัปเปอร์โอ้ยไม่โดน ต่อยรัวๆปิดฉากไปเลย ปิดฉากมันนัก ต่อย ต่อยรัวๆปิดฉากครับผมบัมไม่ตายไม่ตายรู้ไปเรียบร้อย โอเคนะ <laughs> ล็อกเรียบร้อย โอ้โห นอมา ตามนั้นนะผม โอเคนะผมสำหรับ Roblox map เอิม Ghost Untitled ไอไทแบบ Ghost Untitled Boxing Game นะผมก็จบไปแล้วนะผมเป็น map แนวต่อยมวยนะผมสำหรับใครแบบ มีเพื่อนกวนตีนกวนตีนนี่แบบมันแบบมันปากแซบนะผมก็ท้ามาเล่นใส่เดี่ยวในเกม Roblox ได้นะผมซึ่ง map นี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะผมก็มาต่อยใส่เดี่ยวได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปละ เป็นอะไรปัญหาเยอะเราอะ เป็นอะไรปัญหาเยอะเราอะอืม
Up on dirty money, I give it a bird back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you run a y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't not a nigga now. Voodoo. I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. Cause all my niggas got it out the streets. I keep a hundred racks inside my jeans. I remember hitting them all with a whole team. Now.